คนนี้ตอนนี้อากง ลูกสาวเนี่ยไปตอนนี้ไปอยู่ที่ศรีสะเกษใช่ไหม
ขอ สัก 5 บาท
แล้วคนนี้ อนาคตจะเป็นพ่อตาเนี่ยอีไก่ตาโปนี่โอ้ยเหมือนกับ หัวดื้ออะแล้วอัวไก่เกี้ยก็อยู่ที่นั่นแบบว่า เขามีอำนาจที่สุดไงถ้า อัวไก่เกี้ยจาโบเกี้ยเนี่ยไปที่นั่นแล้วสามารถให้อีเชือดอี ปังซิมเนี่ยก็จะทำให้อัวเกี้ยเหี่ยวห้อย
ไม่มี ทาง
ไม่มีทาง แล้วทำไงอ่ะคนนี้ดื้อจริงๆอ่ะแล้วโอเคเกี้ยก็เฮกซี่ทำไงดีอ่ะ
ดัด
ดัด
ไป
ไป
มีแต่
มีแต่
ฉีก
ฉีก
ดัดไปมีแต่ฉีก
แล้วให้ทำยังไงกงเนี่ยอีกับสี่ยิกตรงเนี้ยเกียตาโปงเนี่ย แล้วให้ทำไงกงโอเคเกี้ยอยู่ที่นั่นถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้ว มันก็ยากจริงๆอ่ะ ทุกวันนี้แบบว่า
ทำ
ใจ
อากงโคเกเกียเนี่ยก็เป็นอากงหรืออาซุงเนี่ยอากงก็ต้องช่วยทำไงดี
รู้
รู้แล้วทำไงเพราะทุกวันนี้ก็ไปช่วยคือตอนนี้เขาก็ไปทำบ้านเนี่ยแล้วมันจะทำ
ดื้อ
ดื้อ
มาก
ดื้อมากแล้ว อีโผมัน
ส่ง
เขา
ถึง
ลูก
แล้วทำไงดีอะกงก็เก๊กซิมแทนเนี่ยนั่งจอแต่นี่ก็เก๊กซิมอ้วนบอกก็เก๊กซิม
เท่านี้
กง
แก้ไข
ส่วนลูก
ลูก
สาวเอง
พอ
พอ
แก้ไขส่วนลูกสาว ทำยังไงโอเคใจ
นอกนั้น
นั้น
ตา
ตาม
กรรม
ลูกสาวผมอะกง
ลูก
ลูกสาว เอง
จะ
ทำ
อะไร
มา บอก
ข้า
ช่วย
ดู
ให้
คือตอนนี้เนี่ยแปะอีบอกว่าให้ไปอยู่ที่นั่นไปขายพวกขนมฝรั่งก็คือบ่อยยอมรับขนมฝรั่ง เขาเรียกอะไร ขนม
รู้
ขนมฝรั่งเนี่ยเขาก็กำลังจะคิดว่าจะไปเปิดไปทำร้านตอนนี้ของเขากำลังไปทำบ้านอ่ะ คือจอจะ แกซอยแล้วหลังจากทำเสร็จแล้วถึงจะไปทำเนี่ยบางทีตอนนี้ เกียร์ตาโปนี่ มันยังไงเดียเหมือนกับว่า คือเขา พูดยังไงดีอ่ะพูดภาษาจีนก็ไม่พูดเขาเป็นคนหัวดื้อไม่ใช่ไม่อยากจะทำอ่ะเขาอยากให้เราทำ แล้วเขาก็กักกักไว้
ไม่สนับสนุน
มันไม่ใช่เหมือนคืออยากให้ทำนะแต่ว่าต้องให้เราทำเองพอทำไม่ถูกใจก็ต่อว่า
กวน
กวนเออที่อากงกวนน่ะแล้วก็เหนียวอ่ะคือ อากงมีอะไรโหอีเกียแล้วโหอีแบบไก่ซิมโหอีนึ่งไม่มี ไม่มีเลย
สันดาน
โอ้
มัน
ทำยังไงก็เป็นไปเป็น นั่งโหอีเป็นลูกสาวเป็นลูกสะใภ้ก็ทำไงดี
เออ ทำใจ
ทำใจละอากง
จะ
จะ
ขาย ขนม
ขนมฝรั่ง
ฟู
ฟูฝรั่งอย่างเงี้ย
ฝรั่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะอาแปะอีบอกถ้า ไปขายขนมฟูฝรั่ง มันจะอู่เซ็งนี่เพราะโอยกันจะคิดว่าถ้าออกไปทำอะไรได้เนี่ยก็จะไม่ต้องมายุ่งกับอีไงแต่สิไม่รู้ว่าอีถึงเวลา
ดู ฮวงจุ้ย
จุ้ย
ดีดีนะ
ก็จะให้อากงไปดูฮวงจุ้ยดีๆก็เคยให้อากงดูนี่ไงฮวงจุ้ยแถวแถวนี้ ฮวงจุ้ยแถวแถวนี้อากง
ก็
เนี่ยฮวงจุ้ยที่ เคยให้อากงดูเนี่ยฮวงจุ้ยคือตอนนี้นะอากง บ้านลูกสาวเขาคงจะมาสร้างแถวแถวนี้มั้งอากง
เสีย เสีย
เสียง
เสียง โง่ โหเหรอครับ
โล
โลเสีย
เสีย
ไป สิ
เชิญโหลเสีย
เชิญโหลเสีย
ยังไงต้องเชิญไปแน่อากง คือต้องไปอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าไปแล้วอีไอเซียงสิงโอยเซียงสิงนะอ้วกระเท้ายิ่งเหมือนกันตอนเนี้ยคง
แล้วแต่ มัน
คือลูกของผมเนี่ยผมมันจะเชิญไปดูได้แต่ว่าเขาเองก็เหมือนกับเขาของเขาก็ปักไลอะกงเขาของเขาก็เชื่อแต่ว่าเขาก็ หัว หัวล้าน
คิด ว่า
ตัวเอง
เก่ง
เก่ง
คิดว่าเขาอะถูกเขาตัวเขาเก่ง เขาคิดว่าตัวเขาเก่งไงแล้วเงินทั้งหมดมันก็อยู่ในมือของเขาเนี่ยแล้วบางสิ่งบางอย่างอากง แกสื่อมันดีกับหัวนี้มันเหลาเนี่ยมันต้องซื้อใหม่ใช่ป่ะที่บอกไปซ่อมสื่อรี่ บางทีมันก็สื่อรี่ไม่ได้ซ่อมไม่ได้แล้วเพราะมันเสียไงผมมันไม่รู้จะทำยังไง
บอก
บอกมา
ช่วย
ช่วย
ซวยเหรอครับ
ช่วยซ่อมสิ
สื่อลี่ซ่อม
สิ
ก็นี่แหละเดี๋ยวสงกรานต์นี้จะไปคุยกับเขาแบบว่า ถ้าอะไรไม่เสร็จยังไม่แต่งงานยังไม่รีบแต่งงาน ยังไม่รีบแต่งงานอากงถ้าอะไรไม่เสร็จคืออากงมันต้องหาไม้ตายแข็งกับอีมั่งอะ อากงต้องให้ วิชาไปสู้กับอีเขานั่งกล่าวต้องอีเชื่อเราเลย มีไหมอากง
เอง ทำ ดู ดุ ไป เลย
ดุไปเลย มันจะเชื่อว่าไง เขาเห็นหน้าอ้วเขาบอกเรื่องก็ไม่ดุแล้ว
หน้าหรือ ใจดี
นั่นแหละ
ไว้ ไว้ หนวดสิ
ทุกวันโกนหนวดเมื่อกี้ยังโกนทิ้งเลยโกนนี่ไง ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยคือ
มีทางออก
มีทางออกไหมอากงเดี๋ยวจับรัวหอจะไป
มี
อากงให้แบบของดีๆไปปั๊บ ไปแล้วเป่าปุ๊บโอ้ยไอ้แล้วอีเซ็งสิ่งเลย มีไหมอากง
ไม่มี
มีไหมอากง
จูซา
จูซา
เอาละเว้ยอากงจะให้ของดีแล้ว เขียน
แบมือ
แบมือ เราไม่ต้องเขียนครูอากงอ่ะ
ใส่มือศักดิ์สิทธิ์ นี่พี่แหม่มดูของแท้ พี่แหม่ม
สีเข้าตัวเลย
สีเข้าตัวเลยอ่ะ
แล้วลำเอียงเกิดลูกศิษย์ลูกหาสองคนเกิดการลำเอียงกันเกิดขึ้น
5 ใบยังไม่พอเหรอพี่เอาอีกเหรอพี่
อากงอาแหม่มอีอยากได้เก้า
อยากได้เก้า ถ้าไม่พอเก้า เลขสวยนะเก้า
เห็นอัง คือคอเสียงกับจาโบเกีย ลูกสาวอากงเขาก็ไปรักเขาน่ะจริงๆนะ ไอ้เจ้าหนีตายเหนื่อยนะกง
กำ
เดี๋ยวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยเจิม
เจิมแล้วพี่จะ
เซ่
เอา
ใส่
ใบ
นะ
เซลพ่อค้าภาษีร่วงออกมา
อย่า อาบน้ำ
อากงไม่อาบน้ำไม่ได้
กลาง
กลางแจ้ง
เด็ด
เด็ด
ขาด
ขาด ห้ามอาบน้ำกลางแจ้งเด็ดขาด
ก็คืนนี้เดี๋ยวกลับไปก็อาบ
ก็ไม่ให้กลางแจ้ง
ในบ้านห้ามอาบกลางแจ้ง
ไม่ให้เฮียไปออกกลางแจ้งอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกีแม่คือจัง
ได้ แต่ ห้าม กลางแจ้ง
เขาอยู่ในห้องอาบน้ำ
ไป เล่น
เล่น
น้ำ
น้ำ
ก็
ก็ไม่
ไม่ได้
ได้
นะ
นะ
ไปสระว่ายน้ำก็ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่งั้นเขา สงกรานต์เขาสาดน้ำใสก็ห้าม
ห้ามไปเล่นน้ำสงกรานต์
ใช่
จะไปเล่นน้ำทะเลเลย
ไม่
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 ได้
ได้ทะเลมันกลางแจ้ง
ได้
ช่วงนี้เหรอครับ ช่วงถึงวัน
อ๋อ
จะ
ไหนจะ
จะเสื่อม
เสื่อม
อ๋อแสดงว่า
เสื่อม
อาบน้ำในห้องพวกนี้ได้แต่ห้ามกลางแจ้งห้ามไปว่ายน้ำห้ามไปเล่นสาดน้ำแบบเขา
ได้ ได้
อากง เอาถุงมือใส่เลย
ไม่ได้พี่เสกเข้าตัวแล้วค่ะเสื่อม
ไม่ได้
อ๋อ
เสื่อม
เสื่อม
แสดงว่าห้ามไปลงแม่น้ำและห้ามลงทะเล
ห้ามกลางแจ้งค่ะ
ตลอดไปเลยเหรอ
จนถึงเมื่อไหร่
ตลอดไปเลยเหรอคะ
กิจกรรมกลางแจ้งทั้งหมด
ถึงวันไหน
ถึงเมื่อไหร่ล่ะ
ตลอดไปเลยเหรอ
จะ ทำ
ทำ
อะไร
อะไร
ล่ะ ขอมา
ขอ
คือไปคุยกับพ่อตา
เออไปคุย
ไป
หลังจากนั้นก็ได้แต่คือจากนี้ถึงตอนนั้น
ช่วง ก่อนที่จะไปนะห้าม หลังจากพูดแล้วคุยกันแล้วได้
ไม่ สงกรานต์ก็คงไปเล่นเล่นน้ำทะเลก็ไม่เล่น
ไม่ครับ
ไม่เล่นทั้งนั้นเลย
ห้ามโดนด้วยครับสงกรานต์นะครับเขาสาดก็ห้ามโดน
ห้ามถูกน้ำ
ห้ามถูกนะ
ห้ามถูกน้ำเลยแล้ว
ห้ามถูกน้ำกลางแจ้ง
กลางแจ้งไงครับกลางแจ้งไงก็ถือว่ากลางแจ้งไงครับ
ห้ามตากฝนด้วยนะคะอาจารย์
อย่า ห้ามลดส่งการนะเข้าใจไหมครับลูก เดี๋ยวเสื่อม
ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวจะไปตั้งแต่ตอนกลางคืนดึก
ไปไหน
ๆไปกลางคืน
จะออกจากบ้านจะว่า
คุย
คุย
เสร็จ
เสร็จ ก็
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 ตาม
ตาม
นั้น
นิสัย
นิสัย
ตามนิสัย
อากงอันนี้นะไปคุยกับอีให้ เราต้องไปแตะตัวอีแม่อากง
ไม่ต้อง
แบบปล่อยพลังให้อีแบบเชื่อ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 เราอากง
คาถานี้
คาถา นี้
ไว้
ไว้
ใช
ใช้
้
ใน
ใน
รา
รา
ชสำนัก
ชสำนัก
เออ ราชสำนัก ราชสำนักเลย เรื่องเยอะตอนนี้
อย่าถามอะไรต่ออีกไหมคะ
มั่วละมั่วละม
ดีนะท่านบอกให้อาบน้ำนะ
ี อาบได้แต่ว่าอาบในห้อง
คืนนี้ห้ามอาบ
คืนนี้อาบได้
ต่อค่ะ
อาบได้ครับได้ได้ถาม
ถามต่อเลยค่ะ
คืนนี้อาบ
เลยครับ
มีก็เมื่อกี้บอกว่า ก็คุยถึงลูกสาวว่าอากงครับนี่ขออากงโทษ แต่คู่บุญนะครับตอนนี้ผมเมื่อ